สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องโฟกสายโหด Channel ก็อันนี้เป็นคลิปแรกของช่องเรานะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องแก๊งสายโหด แล้วก็ช่องเฟย์สายโหดด้วยนะ โอเคเดี๋ยวนี่อย่าลืมกดติดตามช่องเฟย์สายโหดตรงนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องแก๊งสายโหดตรงนี้ด้วย
ว่าที่คุณพูดคือเรื่องจริงไม่เคยมีแฟนมาก่อน
โอเค อันนี้เป็นคลิปเปิดตัวนะ เราก็เคยทำ YouTube มาก่อนแล้วแหละ
ไม่เคยมีแฟนเลยฮะ
เราแบบ
เราเห็นบอกว่ามีคุยคุยอยู่พักหนึ่งแล้วมีช่วงหนึ่งที่เขาก็อาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเพราะว่า
อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นช่องที่สาม สำหรับการตัดต่อของเรา นั่นแหละ ก็แบบไม่มีอะไรมากก็ขอทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วย จะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไป โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องโฟกสายโหด
ก็เลยไม่ได้มีเวลาหรอกไปหาแฟนใครเขา
Channel นะ เรามาจากสำนักสายโหด โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แค่นั้นแหละ โอเค bye bye สวัสดีครับ
แต่ตอน